ไพ่ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ได้ไพ่เก้าถ้วยค่ะ วันนี้ในที่ทำงานอาจจะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์หน่อยนะคะ วันนี้นะ อาจจะมีคนซื้อน้ำมาฝากหรือเปล่าคะ นะ วันนี้ภาพไพ่ก็บรรยากาศสบายๆชิลๆนะคะ ไม่มีอะไรให้ต้องหนักใจปวดหัวนะ แต่ก็บางทีอาจจะมีเรื่องให้เรื่องงานนะคะ ให้ไม่สบายใจบ้างนะคะ แล้วก็มานั่งหน้ามุยดังภาพไพ่นะคะนะ ในเรื่องของการเงินวันนี้ก็จะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนะคะนะ โดยเฉพาะบางท่านที่เป็นนักดื่มนักเที่ยวนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายด้านนี้แหละนะคะ วันนี้นะ ในเรื่องของความรัก ความรักเป็นยังไงคะ ชวนคนรักไปทานข้าวนอกบ้านหน่อยดีไหมคะนะ เพื่อจะให้ความสัมพันธ์เนี่ย เอ่อ ดีขึ้นหรือว่าหวานกันมากขึ้นนะคะนะ วันนี้เหมือนมีบรรยากาศจะได้ทานข้าวนอกบ้านไหมคะนะ ถ้าไม่มีก็สร้างบรรยากาศกันหน่อยนะคะนะ อ่า บางท่านก็บอกว่าจะนัดกันไปคาเฟ่ค่ะ หมอจูนจะไปกินกาแฟจะไปดื่มกาแฟกัน โอเคจัดไปเลยค่ะนะ ในเรื่องของสุขภาพ เรื่องสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะคะนะ อ่า ดื่มน้ำมาก ดื่มน้ำน้อย บางท่านก็ดื่มแต่น้ำหวานน้ำชง ไม่ดื่มน้ำเปล่าเลยนะคะนะ เพราะฉะนั้นปรับสมดุลหน่อยในเรื่องของการดื่มน้ำนะคะนะ แล้วก็ เอ่อ บางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ ทานน้ำหวานมากไประวังเกี่ยวกับอวัยวะภายในหน่อยนะนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ อ่า เหมือนกับร่างกายไม่สบายตัวบวมน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกกรวยไต แล้วก็ยาอั้นปัสสาวะนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนักเสี่ยงวันนี้น่าจะเป็นลาภปากค่ะ หรือพากันไปเฉลิมฉลองที่ไหนคะนะ ใครมีโชคลาภไปแล้ว แล้วอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปเฉลิมฉลองนะคะนะ วันนี้ก็เป็นไพ่กลางๆไม่ไม่ได้มีอะไรให้ปวดหัวนะคะ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะคะ ใช้ชีวิตที่มีความสุขนะคะนะ ปรับ mindset นะคะนะ อย่าเครียดทุกเรื่องนะคะนะ เพราะฉะนั้นทำตัวให้มีความสุขนะคะ สุขใดจะเท่ากับใจของเราที่สุขนะคะ